สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ของเดือนใหม่นะครับผม เข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับผม นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดู ผลสรุปและดูแนวทางกันนั้นนะครับผม ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ <coughs> ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม มาดูผลสรุปกันเลยครับ เลขนาคราชวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มัดรวมฮานอย เลขลาดวางรูดไว้ ห้า กับ หก เรามาเช็คตัวรูดกันก่อนนะครับผม ห้า นะครับ เข้าเป็นหนึ่งครั้ง สองครั้ง ครับผม ห้า มาสองครั้งครับ หกครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งนะครับ ครับผม ตัวรูดมาทั้งหมดห้าครั้งนะครับผม ดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี นะครับ ขอให้สูตรเดินยาวๆนะครับ ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผม เดือนนี้เป็นเดือนใหม่แล้วนะครับผม มาดูครับผม ผลฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก เจ็ดศูนย์ห้าสองสาม ก็เข้าไปที่ สองสาม นะครับผม ล่างนะ เข้ารูดห้าบนนะครับผม กาชาดครับผม ผลที่ออก หกเจ็ดห้าสามสาม เข้ารูดห้าบนนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผม ผลที่ออก เก้าเก้าหกแปดศูนย์ พิเศษหลุดนะครับ ปกติครับผม ผลที่ออก ศูนย์เจ็ดแปดสองสอง ปกติก็หลุดนะครับผม ครับ อ่าพิเศษเข้ารูดนะครับเข้ารูดหกนะครับผม วี พี ครับผมผลที่ออกหกแปดหนึ่งหกหกครับผม ก็เข้าไปที่นะครับผม นะครับหกหกแล้วก็ รูดหก หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับผม นะครับ ดูจากแนวทางนี้ก็นะครับผม ดีครับผมนะครับผม พอประมาณนะครับผม พอประมาณนะครับ เลขรหัสนำไปเทียบใส่กับหลายๆนะครับฮานอยนะครับผมตระกูลฮานอยนะครับผม นะครับ ก็เข้าดีนะครับผมเข้าดีนะครับ แต่ทำเลขรหัสนะครับทำให้แค่ห้าฮานอยนี้นะครับผม แต่ก็นะครับใช้ได้กับทุกฮานอยนะครับผมมาดูต่อครับผมวันที่หนึ่งนะครับเดือนใหม่แล้วนะครับ พฤษภาคมนั้นนะครับ เลขรหัสวางตัวไหนไว้ให้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางนะครับย้ำว่าเป็นแนวทาง นะครับ หนึ่งพคนะครับ หกแปด มัดรวมฮานอย นะครับผม วางรูดไว้นะครับ สองกับสามนะครับผม สองกับสาม คู่เจาะก็มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ดครับผม ก็นำไปใช้ได้กับทุกฮานอยนะครับผมที่ออกผลนะครับผมประกาศในกระดานหุ้น ในแต่ละวันนะครับผม และอย่าลืมนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นอื่นก่อนนำไปใช้งานนะครับผม นะครับผม นะครับ เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ ไม่สามารถอย่างรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะออกตัวจะมานะครับผม เพราะนั้นนะครับผม โปรด ใช้นะครับวิจารณาในการรับชมนะครับผม นะครับ มีสติเยอะๆครับผมนะครับ นะครับ มันทำบุญทำทานนะครับผมแล้วก็จะได้มีสตังค์นะครับผม รวยๆทุกท่านนะครับ มาดูครับผมเลขรัดคัดเน้นให้ไปที่ ศูนย์สอง ครับผม ศูนย์สาม นะครับผม สองสี่ สองห้า สองเจ็ดนะครับผม สามเจ็ดนะครับผม คัดให้หกคู่นะครับผม แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ท้ายนี้นะครับผมเด็กรักก็ขออวยพรนะครับ ให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ